สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยรมย์เนสโต้อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group
ยุทธการการรวมรัฐให้เป็นหนึ่งเดียวของชินซีฮ่องเต้เนี่ยนะคะ ได้ดำเนินตามแผนของเว่ยเหลียวโดยหลี่ฟู่เหวย ซึ่งทั้งหมดจะมี 12 ยุทธการด้วยกัน และก็หลี่ฟู่เหวยจะเป็นคนที่นำแผนนั้นมาขยายผลอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะทำอะไรก่อนหลัง และเขาก็มีที่ปรึกษาคนสำคัญที่ได้เอ่ยไปแล้วก็คือนามว่าการหลอ แล้วก็มีแม่ทัพคนเก่งเลยนะคะ มีนามว่าเมิ่งเถียน คือพูดง่ายทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีลำดับขั้นตอนของการช่วยเหลือ และทำให้แผนทุกแผนนั้นดำเนินและสำเร็จไปด้วยดีหลี่ฟู่เหวยตัดสินใจที่จะต้องตีแคว้นหานเป็นแคว้นแรก เพราะว่าอาจจะถือว่าเป็นแคว้นเล็ก แล้วก็มีที่ปรึกษาที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคนนั้นเราก็รู้จักดีนะคะ คือหานเฟยซื่อ ซึ่งในการที่ใช้ยุทธการในการที่ยึดดินแดนเล็กน้อยของแคว้นเว่ยก็ดีของหานก็ดี เป็นเหตุให้อ๋องแห่งแคว้นหานนั้นต้องส่งหานเฟยซื่อ ซึ่งเป็นที่ชังของขุนนางในนั้นอยู่แล้วนะคะ มาเป็นทูตเจรจา แล้วก็ถูกดึงตัวมาช่วยในการวางแผนรบกลับเข้าไปตีหานอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากที่ตีหานได้เป็นแคว้นหานได้เป็นแคว้นแรกแล้ว หานเฟยซื่อก็โดนยาพิษตาย อาจจะเป็นว่าไม่ไว้วางใจ หรือเป็นที่อิจฉาริษยาของเสนาบดีหลี่ซื่อก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแผนนั้นก็สำเร็จลงได้ในยุทธการที่เรียกว่าตีแคว้นหานก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการดึงตัวที่ปรึกษาคนสำคัญมา ยุทธการที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะก็คือการยุให้แคว้นเอี้ยนกับแคว้นเจ้าทะเลาะกัน ซึ่งในแผนการอันนั้นก็คือการปล่อยรัชทายาทไท่จือตันกลับแคว้นเอี้ยน นะก็มันทำให้เจ้าเขาก็หวาดระแวงนะคะ แล้วก็ยังมีแผนอื่นๆอีกดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งในการปล่อยรัชทายาททำให้เกิดแผนมือสังหาร เป็นการพิสูจน์ว่าแคว้นเอี้ยนไม่ได้เป็นมิตรกับแคว้นฉิน นะก็อันนี้ในภาพยนตร์เราก็ได้ดูมาหลายเรื่องทีเดียวนะคะ เรื่องการลอบสังหารที่มีชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคว้นฉิน แต่การสังหารนั้นก็เป็นที่มาที่ว่าแคว้นฉินหาเรื่องที่จะถล่มรัฐเอี้ยน ซึ่งเป็นรัฐต่อมาที่ตีได้สำเร็จ แผนอีกอันหนึ่งก็คือการซื้อตัวขุนนางกังฉินมีนามว่ากัวไข่ของแคว้นเจ้าเพื่อติดสินบนทำลายหรือฆ่าแม่ทัพคนเก่งมีนามว่าหลี่มุ เพราะเมิ่งเถียนกับหลี่มุนี่เขาเป็นแม่ทัพคนเก่งทั้งคู่เลยค่ะเมิ่งเถียนเป็นฝ่ายฉินหลี่มุเป็นฝ่ายเจ้าเมื่อทำสงครามกันเนี่ยก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะคือผัดกันอยู่อย่างนั้นเมื่อซื้อตัวขุนนางกังฉินได้หลี่มุก็ถูกประหารถูกข้อหาว่าทรยศก็ไปอันว่าพิชิตแคว้นเจ้าได้เป็นผลสำเร็จอีกแล้วส่วนอีกแผนหนึ่งที่ยากอย่างยิ่งก็คือการยึดแคว้นเว่ยซึ่งเป็นแคว้นต่อมาเนี่ยนะคะก็คือเป็นการวางแผนเป็นที่มาของแผนการใช้น้ำในการทำศึกของขงเบ้ง อันนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่ายุทธการของแคว้นเว่ยเนี่ย ทราบไหมคะว่าแคว้นเว่ยอยู่ที่ไหน ต้าเหลียงต้าเหลียงปัจจุบันก็คือไคฟงนั่นเอง นะคะก็คือการวางแผนดักน้ำทดน้ำเป็นตะข่ายให้น้ำนั้นท่วมเมือง ก็ไปอันว่าไม่ต้องใช้ทหารนะคะใช้น้ำในที่สุดแคว้นเว่ยก็แตก นะด้วยน้ำ ที่ทดมาจากแม่น้ำหงหัวนั่นเอง เป็นยุทธการที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์และนำมาเรียนในทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ